สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเต่าทองส่อง Trend ในช่วงของข่าวฮอตข่าวหวยนะครับ ขอนำเสนอข่าวสุดแปลกนะครับ เกี่ยวกับซากเสือปลาที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ชูคอเหมือนยังมีชีวิตอยู่ เป็นข่าวมาจากอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โดยซากเสือปลาตัวนี้นะครับ นอกจากจะแปลกแล้ว ชาวบ้านยังล่ำลือกันอีกว่านะครับ ให้โชคสมหวังตามที่ขอไปหลายรายเลยทีเดียวนะครับ โดยเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่านะครับ มีชาวบ้านและก็กลุ่มคนผู้รักในตัวเลขและก็การเสี่ยงโชคนะครับ ได้เดินทางไปขอโชคลาภจากร่างของสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายแมว มีตาคล้ายเพชร ซึ่งตายแล้วนะครับ แต่ร่างกลับไม่เน่าเปื่อย โดยซากสัตว์ตัวนี้นะครับ ได้ถูกเก็บและก็จัดแสดงอยู่ที่วัดธุตังคาราม หมู่ที่ แปด นะครับ ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเอง หลังจากมีคนได้เคยมาอธิษฐานและก็มาขอโชค แล้วก็สมหวังกลับไป ผู้สื่อข่าวนะครับ ได้รายงานเพิ่มเติมอีกว่า ซากของสัตว์ดังกล่าว ถูกบรรจุอยู่ในตู้กระจกนะครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายแมวกำลังนั่งอยู่ ซึ่งแตกต่างจากสัตว์อื่นๆนะครับ ทั่วไปที่ปกติเวลาตายนั้นจะนอนตะแคงข้าง แต่ซากของสัตว์ตัวดังกล่าวนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายแมว คล้ายแมวที่นอนอยู่นะครับ แต่ยังชูคอเหมือนยังคงมีชีวิตอยู่ แต่หนังของสัตว์นั้นได้แห้งติดกระดูกไม่เน่าเปื่อย แต่ก็ยังคงมีขนติดอยู่ตามผิวหนังเป็นจุดๆบ้างนะครับ จากการสอบถามพระครูเกษมพัชรสาร เจ้าอาวาสวัดธุตังคาราม ได้เล่าให้กับนักข่าวฟังว่านะครับ เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับ ได้มีชาวบ้านนะครับ ได้พบร่างของสัตว์ที่คล้ายแมว ตายอยู่ข้างคลอง แต่พระครูเกษมพัชรสารก็ไม่ได้สนใจนะครับ จนกระทั่งหลังจากนั้นอีก เจ็ด วัน ญาติโยมก็มาบอกอีกว่า ร่างของสัตว์ดังกล่าวนั้นไม่เน่าเปื่อย ทางพระครูเกษมพัชรสารก็ได้เดินทางไปดูนะครับ พบว่าสัตว์ดังกล่าวนั้นมีลักษณะคล้ายแมวจริงนะครับ นั่งอยู่บนกอหญ้าข้างคลอง รอบๆกอหญ้านั้นมีมดและก็แมลงไต่อยู่เต็มไปหมดนะครับ แต่ร่างของสัตว์ดังกล่าวไม่มีมดหรือแมลงไต่อยู่แต่อย่างใด และก็ไม่รู้ว่าตายตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะครับ ทางพระครูเกษมพัชรสารจึงได้นำร่างดังกล่าวกลับมาที่วัด และก็ใช้แปรงทำความสะอาด จึงทำให้ขนหลุดออกไปบ้างนะครับ จนเหลือแต่หนังที่แห้งติดกระดูก และจากการสันนิษฐานของท่านเจ้าอาวาส ก็คาดว่าร่างของสัตว์ดังกล่าวนะครับ น่าจะเป็นเสือปลา เพราะร่างกายและก็โครงสร้างที่ใหญ่กว่าแมวทั่วๆไปอย่างมาก และก็อาจจะมาซุ่มรอกินปลาอยู่ริมคลอง แต่ก็ไม่รู้ว่าตายเพราะสาเหตุใด และทำไมจึงไม่เน่าเปื่อยเหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปนะครับ ทางท่านเจ้าอาวาสจึงได้นำมาบรรจุใส่ไว้ในตู้กระจก และเมื่อชาวบ้านที่ทราบข่าว และก็เห็นว่าเป็นเรื่องแปลก จึงได้เดินทางมาขอโชคลาภ ผลปรากฏว่านะครับ มีชาวบ้านหลายๆคนที่โชคดี และและก็ได้นำปัจจัยมาถวาย เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ ผู้สื่อข่าวนะครับ ได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านที่เดินทางมาขอโชคลาภจากซากเสือปลาตัวนี้นะครับ และก็เปิดเผยว่า ได้มีเสียงล่ำลือนะครับ บอกต่อกันมาว่าที่วัดแห่งนี้นะครับ มีมีซากคล้ายแมวตาย แต่ไม่เน่าเปื่อย ตนจึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่แปลก จึงได้เดินทางมาขอโชคลาภ โดยในวันนี้ได้จุดธูปเสี่ยงโชค โดยเลขที่ปรากฏออกมานะครับ ได้แก่เลข แปดศูนย์หนึ่ง ก็ชาวบ้านท่านนี้ก็ตั้งใจว่าจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี หกเจ็ด ซึ่งถ้าหากสมหวังก็จะนำเงินมาร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถให้กับวัดต่อไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวซากเสือปลาให้โชคนะครับ จากอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ โชคดีในวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ